สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นแล้วนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่ผ่านมานะก็จะทำให้ตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Altcoin นั้นร่วงลงมานะครับแล้วก็พูดถึงข้อมูลตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังทำ all time high อยู่นะซึ่งในขณะที่ราคา Bitcoin sideway น่าเบื่ออยู่แบบนี้นั้นเนี่ย ข้อมูลนี้นั้นเนี่ยก็ยังสนับสนุนนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ยยังจะมีอนาคตที่ดีอยู่นะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัว Bitcoin วันนี้เองราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยอยู่เอ่อเกือบจะแตะประมาณที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูนะครับเทียบกับตัว Indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับซึ่งเป็น Indicator ที่ใช้วัดนะโมเมนตัมนะของตัวราคาของตัว Bitcoin นะว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงนะครับดูแล้วนั้นเนี่ยเส้นสีน้ำเงินนะเหมือนจะตัดลงเส้นสีส้มนะเป็นสัญญาณเหมือนกันนะที่จะเป็น bearish cross นะซึ่งทุกครั้งที่ตัด ลงมานั้นเนี่ยก็จะเห็นนะอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยราคา Bitcoin นะก็จะ ย่อต่ำลงมานะครับหรือว่าช่วงนี้เองเนี่ยตัด กันนะเส้นสีน้ำเงินตัดลงนะครับก็จะย่อต่ำลงมานะครับนี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะว่าถึงแม้นะจะเป็นไซด์เวย์อยู่ก็ถ้าตัดตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสนะที่ราคาจะร่วงลงมาได้ก็ได้นะแล้วก็ดูโมเมนตัมนะจากตัว Indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนจะหัวปักลงมาเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่อยากจะโชว์นะครับก็คือ Bitcoin ใน Time Frame Daily นะครับเทียบนะครับกับเส้น หนึ่งร้อย Moving Daily Moving Average นะครับจริงตอนนี้เองนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะครับก็เรียกว่าแตะนะอยู่ที่เส้น หนึ่งร้อย Daily Moving Average เลยนะครับที่จุดนี้เลยนะซึ่งบางคนอาจจะมองว่าจุดนี้นะเป็นจุดที่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะเนี่ยอาจจะเป็น bull market แล้วนะถ้าเทียบนะครับกับ ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับเหมือนช่วงนี้นะครับก็ pattern คล้ายๆช่วงนี้เหมือนกันนะย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้น หนึ่งร้อย Daily Moving Average นะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะกลับมา test อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะไปเป็น all time high เลยนะซึ่งก็คล้ายๆกับช่วงนี้เหมือนกันนะถ้ามองขึ้นนะนะมองว่ามันจะวิ่งขึ้นต่อนะแต่ถ้ามองลงนะครับ มันก็คล้ายๆกับช่วงปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ตอนตอนนี้นะครับแต่ตอนตอนปี สองพันสิบเก้า นั่นเนี่ยไม่ได้วิ่งขึ้นนะครับแบบนี้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นะก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้น หนึ่งร้อย Daily Moving Average นะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ร่วงต่ำลงมานะครับ จนมาถึงประมาณ ช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบ เลยนะถึงวิ่งขึ้นไปนะแต่ตอนนั้น ก็เกิดโควิดเกิดขึ้นนะครับทำให้สินทรัพย์ทุกอย่างนะครับในโลกรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เกิดโควิดเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นอาจจะนะว่าอาจจะวิ่งขึ้นแล้วก็เป็น all time high ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะดูนะครับว่าตัวสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยมันคล้ายนะครับกับปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ มากกว่ากันนะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายกับปี สองพันสิบเก้า มากกว่านะครับในแง่ของ Macro Economic ด้วยนะครับ เพราะว่าในตอนปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับตัว inverted yield curve นะตอนนั้นเนี่ยเกิด inverted yield curve เหมือนกันนะครับของตัวบอนด์เอ่อสิบ ปีนะครับสองปีกับ สิบ ปีของสหรัฐอเมริกาเทียบกันนะนะติดลบเหมือนกันนะครับเหมือนในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ติดลบเหมือนกันนะติดลบหนักนะครับกว่าตอนปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำนะดังนั้นนะครับตัว Bitcoin นะครับที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับในเศรษฐกิจมหภาพที่คล้ายคลึงกันนะครับกับปี สองพันสิบเก้า นะครับมากกว่าปี สองพันยี่สิบ นะเพราะปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ยไม่ได้เป็น inverted yield curve นะเป็น un inverted yield curve แล้วนะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเฟดนะครับก็ดอกเบี้ยต่ำนะแถมนะครับมีการอัดฉีดเงินเข้ามาด้วยนะหลังโควิดนะดังนั้นเอ่อ Bitcoin นะแล้วก็หุ้นต่างๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะครับดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่าก็คล้ายคลึงนะครับกับปี สองพันสิบเก้า มากกว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราลองเทียบนะกับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับก็คือในเรื่องของตัว Bitcoin Dominate เส้นสีส้มตรงนี้นะครับคำว่า Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยก็หมายถึงสัดส่วนนะครับสัดส่วนมูลค่าทางตลาดของ Bitcoin นะครับเทียบ กับตัว Altcoin แล้วก็ตัว Stablecoin ตัวอื่นๆนะปัจจุบันนั้นเนี่ย Bitcoin Dominate นั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมจะลองเทียบให้ดูนะครับในช่วง Bear Market ในช่วงปี สองพันสิบแปด นะแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นช่วง Bear Market นะเหมือนกับช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยนะครับลองมาดูในช่วงปี สองพันสิบเก้า กันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า ในช่วงนะครับที่เส้นสีส้มนะครับเส้นสีส้มตรงนี้ก็คือ Bitcoin Dominate นะ มันทะลุนะครับ มันทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะจริงๆตรงนี้เป็นแนวต้านอยู่นะครับในปี สองพันสิบแปด นะซึ่งแนวต้านตรงนี้ของตัว Bitcoin Dominate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ จุดนี้อ่าก็คือจุดนี้นะครับ คือจุดนี้นะ ตรงนี้เองพยายามที่จะขึ้นมาแตะแต่ก็ไม่ขึ้นมาไม่ได้นะตรงนี้ทะลุแนวต้านขึ้นไปได้แป๊บหนึ่งนะแต่สุดท้ายนะครับก็ย่อต่ำลงมานะแต่สังเกต แต่สังเกตดูจุดนี้ดีๆนะครับจุดตัดตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ Bitcoin Dominate ทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับ ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปเลยนะผมขอปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไปนะในช่วง ประมาณที่แนวต้านอยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดแปดสอง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับตัว Bitcoin นั้นนั่นก็คือนะครับตัว ราคานะของตัว Bitcoin นะครับ ร่วงลงมานะครับร่วงลงมา ในขณะที่ตัว Bitcoin Dominance นะหรือว่าสัดส่วนการครองมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะครับ สังเกตเห็นนะว่า Bitcoin Dominance ที่วิ่งพุ่งสูงขึ้นไปนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ในทางกลับกันนั้นเนี่ย Bitcoin กลับย่อต่ำลงนะครับ แล้วก็ย่อต่ำลงนะครับในจุดที่ Bitcoin Dominance เนี่ยทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับ นี่คือจุดสังเกตสังเกตหนึ่งนะ แล้วก็นอกจาก Bitcoin จะย่อต่ำลงไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัว Total Tree นะครับ ก็คือมูลค่าทางตลาดของตัว Altcoin ทั้งหมดนะครับ ที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับ จริงๆรวมตัว Ethereum ด้วยเนี่ยก็ ย่อต่ำลงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นจุดนี้นะก็เป็นจุด ที่น่าน่าจับตามองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปจุดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือจุดที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง ปี สองพัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับในช่วง bear market นะครับ ลองมาดูนะครับในช่วงปี สองพันสิบแปด กันบ้างนะครับ ในปีในช่วงปี สองพันสิบแปด นั้นเนี่ยก็คล้ายๆกันนะนะ ผมจะลองดูตรงไหนตรงนี้นะครับเส้นสีส้มนะคือตัว Bitcoin Dominance นะครับ ซึ่งก็มีแนว แนวต้านเหมือนกันนะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้นะสำหรับตัว Bitcoin Dominance นะครับ มีแนวต้านอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะ อยู่ที่ประมาณตอนนั้นอยู่ประมาณ ห้าสิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะในช่วงนะครับที่ตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยสามารถที่ทะลุนะครับ แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยเรียกว่าก็ย่อต่ำลงมาเลยนะ แท่งเทียนตรงนี้ย่อต่ำลงมาเลยนะครับ แล้วก็เราลองมาเทียบกันดูนะครับกับช่วงปีนี้นะปี สองพัน เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็ Bitcoin Dominance เองนั้นเนี่ยก็มีแนวต้านนะครับอยู่ที่ช่วงนี้นะช่วงประมาณสัก ตรงนี้นะพยายามที่ทะลุตรงนี้มาหลายรอบแล้วนะประมาณ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น ถ้านะครับตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยสามารถที่ทะลุนะครับตัวแนวต้านนะครับที่ประมาณ สี่สิบแปด จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะว่า Bitcoin นะครับราคา Bitcoin เนี่ยจะ ย่อต่ำลงมานะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะถ้าเทียบข้อมูลทางสถิตินะครับอาจจะย่อต่ำลงมาต่ำกว่าเส้นหนึ่งร้อย เอ่อ daily moving average ก็เป็นได้นะถ้ามันทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปี สองพัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะคล้ายนะปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะเกิด inverted yield curve เหมือนกันนะครับในแง่ของ macroeconomic นะและก็ในแง่ของตัว เอ่อ Bitcoin Fundamental เองนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งปีนะครับก่อนหน้านะที่จะมี Bitcoin halving นะคล้ายๆกันนะสำหรับสองปีนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมจะดูนะครับตัว เอ่อตัว มูลค่าทางตลาดนะครับของตัว altcoin ทั้งหมดนะ ดูตัว total T ก่อนนะก็คือตัว altcoin รวม stablecoin ด้วยนะที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับ ในมูลค่าของในมูลค่าของมูลค่าตลาดของ บี ที ซี นะก็คือจับ total T เนี่ยมาหาร market cap นะของตัว Bitcoin นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะที่เป็น bear market นั้นเนี่ยถ้าจะดูทั้งแนว ต้านนะครับแล้วก็แนวรับข้างล่างนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าแนวรับจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้เลยนะเส้นสีแดงข้างล่างตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเทียบข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยถามว่าตัวมูลค่านะครับทางตลาดนะของตัว stablecoin นะครับเทียบ กับตัว มูลค่าทางตลาดของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย จะมีโอกาสจะย่อต่ำลงมาจากนี้หรือเปล่านะครับก็ถ้าเทียบในข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะเพราะว่าแนวรับมันเนี่ยอยู่ที่จุดตรงนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ที่ประมาณแนวตรงนี้ก็เป็นทั้งแนวรับและแนวต้านเหมือนกันนะที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เอ่อก็เป็นทั้งแนว รับนะแล้วก็แนวต้านนะครับตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้ก็จริงๆถ้าจะขีดเส้น ให้มันครอบคลุมนะครับช่วงในเลนตรงนี้เนี่ยก็ประมาณช่วงนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องดูกันนะว่าตรงนี้จะทะลุลงมาหรือเปล่านะครับถ้าทะลุลงมาเนี่ยเรียกว่าเอาคอยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ราคานะย่อต่ำลงมากว่านี้ด้วยเหมือนกันนะหรือว่าจะโฮที่ตรงนี้ได้แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะครับจริงๆถ้ารวมตัว total T นะของตัว Ethereum เข้ามาด้วยนะเส้นสีส้มตรงนี้เนี่ยก็มี pattern นะที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเหมือนกันนะแต่ก็ จะมีแนวรับนะที่ค่อนข้างที่จะ strong นะกว่าตัว total ทูเหมือนกันนะเนื่องจาก Ethereum ก็ dominate market cap นะครับ dominate นะตัวมูลค่าตลาดนะของตัว ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับของของ รองจากตัว Bitcoin นะก็ค่อนข้าง ถ้ารวมตัว Ethereum เข้ามาด้วยนะค่อนข้างที่จะ strong กว่าตัว Total ทรีอยู่นะสำหรับตัว Total ทูนะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะถึงแม้ว่าราคานะครับของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยจะ ดู sideway แล้วก็น่าเบื่ออยู่แบบนี้นั้นเนี่ยแต่ก็มีอยู่ข้อมูลหนึ่งนะที่ตอนนี้นะเนี่ยทำ all time high เลยนะครับก็คือตัว Bitcoin hash rate นะครับเส้นสีส้มนะครับจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีส้มนั้นเนี่ยทำ all time high เลยนะครับ ตัว Bitcoin hash rate นั้นเนี่ยก็เอ่อก็จริงๆก็หมายถึงนะจำนวนพลังงานที่ใช้ในการ ขุด Bitcoin นะที่พวก miner นะเขาใช้ขุดใช้วัดพลังงานนะของพวก miner ที่ใช้ขุด Bitcoin นะครับซึ่ง hash rate ที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยก็บ่งบอกนะครับในในด้านของ fundamental เนี่ยก็บ่งบอกนะครับถึง มีนะบริษัทที่เข้ามาลงทุนมาขุดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้นะครับ ระบบนะเครือข่ายของตัว Bitcoin เนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกด้วยนะครับก็เป็นสัญญาณเชิงบวกนะของอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการขุด Bitcoin นะอุตสาหกรรม miner นะตัวอุตสาหกรรม mining นะครับตัว Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ทุกๆครั้งในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าทุกๆครั้งที่ก็ก็ไม่ทุกๆครั้งนะแต่ส่วนใหญ่นะที่ตัว hash rate ทำจุดสูงสุดเนี่ยราคา Bitcoin ก็จะทำจุดสูงสุดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีบางครั้งนะที่ hash rate เนี่ยทำจุดสูงสุดนะอย่างเช่นตอนนี้นะเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะทำจุดสูงสุดนะครับแต่ราคา Bitcoin เนี่ยก็ยังไม่ได้วิ่งไปไหนนะแต่ตรงนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะที่บ่งบอกให้เห็นว่า ทางบริษัทนะครับที่ลงทุนนะในการขุด Bitcoin เนี่ยก็เห็นอนาคตนะของตัว Bitcoin เนี่ยก็ถึงแม้ราคามันจะดูน่าเบื่ออยู่นะครับแล้วก็บางบริษัทจะขาดทุนนะบางบางบริษัทอาจจะกำไรนะหักค่าไฟอะไรไปแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ location ของ miner แต่ที่เนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยดูข้อมูลตรงนี้นะครับก็ทุกๆคนเนี่ยที่เป็น miner เนี่ยก็เรียกว่า ยังมอง positive แล้วก็มองไกลอยู่นะครับกับการเก็บ Bitcoin ไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเกิดเราลองมาดูข้อมูล หุ้นนะครับของบริษัทที่ขุด Bitcoin เนี่ยก็ อย่างเช่นตัว Marathon Digital Holding นะครับที่เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีหุ้น NASDAQ ด้วยนะ หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Riot เองก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ขุด Bitcoin นะ ก็หุ้นก็ขึ้นมาประมาณ สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าวัดตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมานะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ